สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย จะพามาชมการทำงาน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของมีอะไรมาเสนอ ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ อาร์ บี หนึ่ง อันหนึ่งใกล้ละ สิบสเปน
ดึงดึงหน่อย ยังจับไว้
แล้ว วีหนึ่งห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เหนื่อย หายใจไม่ทัน พาท่านผู้ชมมาชมด้านบนบ้างนะครับ ชมแต่เสาชมแต่ กุดเสา หมดแรง สิบสิบกว่าสเปน
จับได้ลุกจับเข้าไปเลย จับได้จับได้จับได้ ตรงอ่ะ
ตรง เอ้า นี่ครับการทำงาน ก็จะลง หินประหลาด ก็จะลงหมอน สิบกว่าสเปน พาชมชม
ปล่อยมันเอา ลงมาจับมันให้รู้ เดี๋ยวคนในกลางเลย ได้ได้ได้ จับไม่เนาะจับไม่ อ๋อดึงไปโน่นเลย มันจับมันแดงเรา สีแดงเราฝั่งนู้น เออเรามาขาดมาขาด ขาดขาดขาด
หมดแรงเลยครับ ใกล้หมดละ
ไหนก่อนก็ได้ได้หมด มันมีคนแดง แล้วอ๋อเราคนเราอยู่ฝั่งนู้นนะ เอาไหนก่อน
ไม่รู้ทั้งหมดเข้าง่ายเปล่า เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ นาน ระยะทาง เกือบกิโลนะครับ สิบสเปน สามสิบ นี่ครับบรรยากาศด้านบน ตรงตรง หมดแล้วครับสุดละนะครับสุดแค่นี้แหละ โอ้ เหนื่อย นะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง วัดพันนอนวัดดงพระเจ้า ต้องถอยมา
บนแล้วจับบนเลย
สุดละนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งเสาเจ็ดสิบสองต้นเราเก็บมาสัก สิบ สิบห้า สิบกว่า อพาร์ตเมนต์นะครับ โอ้ เลย หมดแรงนะครับไม่มี ไม่มีคำตอบไม่มีคำบรรยาย ครับ นี่คือ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเสาเจ็ดสิบสองต้นวันนี้พา มาเก็บพื้นที่เทไปแล้ว สิบ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่สเปนนะครับแถว วัดพระนอน เดี๋ยวเราจะไป ลำปางกันต่อนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องรถไฟไทย เก็บพื้นนะครับ ท่านผู้ชม ร้อนโอ้โหสุดยอด อาร์ บี อาร์ บี หนึ่งสี่แปด เสาสีต้นนะครับ ก็มีคลิปใหม่ๆส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อาร์ บี หนึ่งสี่แปด เสาสีต้นถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เรามามาร์กจุดไว้ เนี่ยครับการทำงาน มาร์กจุดแล้วก็ เอา จี พี เอส ไล่ เก็บส่งงานไปที่ออฟฟิศนะครับ เราอยู่ช่วง กันชนแดดกันชนแดดมันร้องเพิ่มงานลำปาง สิบแปด
เราเราก็ ตบไปก่อนเดี๋ยวถีบลงไป ตบเอามา เอาแค่ได้อยู่ได้อยู่เลย ดีป่ะ คนได้แรงๆคนได้เลยข้าว ไปเลยไปเลยไปเลยพอพอเลย
ตั้ง จี พี เอส นะครับไล่เก็บ อบร้อนนะครับท่านผู้ชม มันร้อนอ่ะนะครับท่านผู้ชมก็เลย นึกไม่ออก หนึ่งสองสามสี่แถวต้องไปเบียร์ สี่แถวนั่นแหละ สี่แถวห้าแถว ห้าแถวแล้วนะครับห้าแถวสามห้าสิบห้า มันเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับของ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด ที่เรายก ระดับ รถไฟ มันเป็นห้วยนะครับช่วงนี้เป็นห้วยเป็นลำห้วย ทางน้ำนะครับ ก็มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราจะต้องเก็บ พื้นที่เป็นสะพานยกระดับ นะครับ เก็บทุกที่ที่เป็นสะพานหรือเป็น อาร์ บี อาร์ บี หรือหรือเรียวบิดนะครับเรียวบิดสะพานแบบนี้เขาเรียก อาร์ บี นะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียวบิดนะครับ เขตรอยต่อระหว่าง ลำปางกับพะเยานะครับ ตามชมนะครับ มองไกลๆนั่นก็เป็นอุโมงค์เมกา ห่างกันสัก ประมาณ สองกิโลนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานเราใช้ จี พี เอส จิ้มค่าระดับตามไปดูนะครับ หนึ่ง span สอง span สาม span นะครับก็พาท่านผู้ชมมา ชม พื้น โอ้ยร้อนเหนื่อยด้วยนะครับ แต่แอดมินพยายามไม่เดินนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับ ก็รอ ลงหินลงหมอนลงวางรางได้เลย นะครับนี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว อาร์ บี หนึ่งสี่แปด รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับพา ท่านผู้ชมมาชม ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ในการบันทึกคลิปประวัติศาสตร์ในการสร้าง ทางรถไฟสาย เชียงรายนะครับสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงลำห้วยนะครับลำห้วย นะครับรถไฟก็ ยกระดับหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เก็บรายละเอียด เก็บ พื้นที่ เก็บพื้น ส่งออฟฟิศนะครับ ที่มองเห็นอยู่โน้นอุโมงค์อเมริกานะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไกลๆนั่นนะอุโมงค์อเมริกา มีสิ่งกีดขวางก็ต้องใช้ ทดระดับเอานะครับทดระดับ ใช้เวลาไม่นานนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชม พื้นที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด บ้าน ชนแดน ชนแดน ความกว้างซ้ายขวาก็เจ็ดเมตรนะครับ เนี่ยนะครับ ความกว้างเจ็ดเมตร ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับท่านผู้ชม นะครับการทำงานรวดเร็ว เก็บบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ การเก็บพื้นสะพาน ยกระดับ รถไฟ ครับเสร็จนี่เราจะไป อาร์ บี หนึ่งสามเจ็ด นะครับท่านผู้ชม นะครับเสร็จ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด เราก็จะไป อาร์ บี หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามห้านู่นแหละ นะครับงานก็อยู่ในช่วง อำเภออำเภองาวซะส่วนมากนะครับอำเภองาวลำปาง นะครับช่วงพะเยาเราก็ เสาก็ขึ้น บางจุดก็ขึ้นหมดแล้วนะครับก็ไล่เทหัวเพีย ไล่เทหัวเสาไล่เทหัวปิ้นกันไป นะครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ช่องรถไฟไทยภูมิใจเสนอ นะครับ นี่นะครับต้องเก็บข้อมูลส่งออฟฟิศรถไฟ นะครับ เสร็จแล้วนายช่างเดินมาแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์แบบ นะครับ มันเป็นช่วงสั้นๆนะครับท่านผู้ชมก็เลย ไม่ไม่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ นะครับช่วงไกลๆก็โอ้โหเดินกันเหนื่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ชมคลิปต่อไปนะครับตามมาครับ มาต่อกันที่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมย้อนลงมา บ้านร้องนะครับ เราอยู่บ้านชนแดนครับเก็บ พื้น สะพาน ยกระดับรถไฟ อาร์ บี หนึ่ง สี่เจ็ดนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็น สะพานยกระดับสี่สิบสองต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับก็พาท่านผู้ชมมาชมกัน นะครับค่อยๆชมไปนะครับ อาจจะไหวซะหน่อย เพราะว่า มาเช็คว่าจะดึง ระดับเมตรกันได้หรือเปล่านะครับ แอดมินก็ค่อยๆเดินครับเก็บภาพ ให้ท่านผู้ชม ครับเรามาเก็บกันไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับได้สักสองสามแผ่น ครับก็อย่าว่ากันครับก็ <coughs> งานแบบนี้ต้องเดินทั้งหน่อยนะครับ ก็เก็บรายละเอียด ฝากท่านผู้ชม ไปได้ไกลแล้วนะครับแต่ กันตกนะครับเรา ดึงเม็ดไม่ได้ เนี่ยครับในช่างมากันแล้ว อาร์ วี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับที่เราอยู่เนี่ย
ไปลงครับ
สิ่งกีดขวาง
หลายตัวนะ
ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมไปครับ